แม่เอารถไปป้ายางมันหัวไอ้นี่
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงานเมียนาย <laughs> ทุกคน ปู่เชียงรายกับไม้แอลแหมแล้วนะครับช่วงนี้ ยังหากันมันๆเนี่ยอบอุ่นดี นี่กูก่อนว่าจะเนี่ยอัน อย่างก็
อันหนังนะไอ้นะ
จิ จุ่มกับมันซาจิน
ครับ
ครับ
แน่เลย
วันนี้เจ้านะผู้ก้อนนะ
ครับ ครับจะเดียวนี่นะ
วันนี้
วันนี้ร่างกายดีอยู่
หลัง
ได้ เตือ ท่านี่จะโลดยากมานี่
เดี๋ยวมานี่ 80% ละมาเนี่ย
โอ้จีนขอบคุณนะครับผมเลี้ยงเล็กเสียเล็กไม่โคดอยหลวงเอามาฝาก
อันนี้เหนียวนี่
หัวผมเรียกเจ้าตี
ไก่ตุ๋นยาจีน
หายแล้ว
นี่กันเอายังไงอีกเลยกะ
มอง
ถ้ากินก็เล่าข่าวว่าแค่เปิงนี่ เนาะ ไอ้วุ้นหล่นไปกันไป ปอนบอกขอค่าเจือให้กันก่อน ปาดของเขา เอา
นี่น้อยไม่น้อย
ไอ้ยังไงก็นึกกล้าปัดประตูนี่นะครับจุอย่ากำ เรียกผม
นี่มันโอ้โห
สะท้านใจเลยเนาะ
ยอด
โอ้นี่นะครับ เส้นเล็กเอามาฝาก เนื้อวัวนะครับใหม่ๆสดๆมีเครื่องใน
อาเสิร์ชมักขนาด
ซื้อมากขนาดนั้น
เอาโอ้จิ้มหน่อย
ก่อน
ลายปุ๊มันเริ่มเลยนี่
ตันก่อนนะคุณอันนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวผมไปไหน
น้องกับ
หวานจวก
อิสกีมันแปะมัน
ว่ากันบ่
ลำ โอ้ ตา กว่านั้นอันนี้ ปัด
ซอยซ่าจ้ะ
ครับเดี๋ยวซาตัวจุตัว
ซ่าตัว ตุเปอะ
เสื ออยากกินอันซา นี่เอาตรงเป๊ะก่อน
นะลองมาไง ลองไหน
ผมจึงหมอไง
นี่เนี่ย
เอาอันตอนใหญ่ๆหน่อย
ตึมหว่ามาแล้วนี่ ดู
จึงหมอกันนะ
นะ
กินหวาน
หวานจวก
เนาะ จิ้มมันใหม่
อ๋อสวัสดีครับ
นะ
ก็ส่วนมีดีแล้วปะ ดีมีแล้ว
จิ้มสักคำก่อน
เออ
จิ้มตรงกันเนอะ
จัดเด็ด สุดยอด
อีตา ต้องหวานต้องขมอยู่ในนี้หมด ยอด ขนาดเปิดหัวแล้วน้ำลายปุ๊นะเนาะยังตันซ่าเลยนะ
อ่า
พอไอ้มันก็ว่าใส่จิ้มอ่ะ
โอ้ปอกะ
ฮะ
จิ้มจีดู
จ้า หนักอ่ะ
มันจิ้มมันแต่ไหวแล้วผมจะว่า
มันเหมาะนะ
เนาะ กินเหมาะโอเค
อ่า
เดี๋ยวรอ
ว่ะ
โอ้นี่ใส่เพียจีนะครับเนอนักเรียนอะไรที่ลอยที่สุดนะกะ <laughs> ใส่เพชรจีครับ10 คะแนนเนี่ย
10 คะแนนยอดใส่เกียร์นะ
เนาะ โอ้วันนี้กินของสดๆหน่อยนะครับ
กูนี่มองกูป๋อง
ฝากบอกแฟนคลับผมก้ามนะครับ ใครได้สั่งจองเสื้อแล้วก็โอนตังมาแล้วก็ขอช่วยอัน ส่งสลิปมาให้ตัวนะครับเดี๋ยวมันจะงงนะครับ มันเตือนเดี๋ยวโอนมาแล้วเดี๋ยวหาว่าชีวิตคนมันออกว่าส่งเสื้อไปให้มันบ่ใจนะครับ
มึงใส่
เสื้อเขาก็บ่ได้ครับ
เดี๋ยวส่งไปเหมือนเหรอ
อย่างในผู้อันเนี่ยกะ ปล่อยคลิปนี่ก็ไปละ วันพฤหัสวันพุธวันพฤหัสวันนี้วันพุธวันพุธนะครับ
เอาสกินแล้ว เอาสกินแล้ว
ครับสกินละ แต่บางคนบางท่านก็ว่าเออของผมยังไม่ได้เตือโอนตังไปแล้ว บางเตือสั่งรูนนะครับมันเขาก็ต้องไปสั่งเสื้อมาแหมกัมนะครับต้องใจเย็นหน่อยได้ทุกคน
ไปตามคิวเนาะ
ครับได้แน่นอนตาเนาะ
ได้แน่นอน
รับรองนะครับบ่เอาสักสีเอาบ่เอา
หรือพลาด
นี่นะครับของนี่มาเสียแล้วครับ สีของชีวิตคนนอกครับ ทีมงานเฮานะครับ แต่ก็รอน้อยนะครับ
พูดจริงทำจริง
ครับ น่าเจียมบวบมันส่งฮื้อเนาะตาเนาะ
ทำพอก็สั่งมาแหมเยี่ยมบบ
<laughs> ถ้าเซบอกใครได้บวบนะครับที่ส่งไปแล้วใครได้ห้ามแล้วก็ช่วยแจ้งมาตัวนะครับ ประมาณ 5-6เจ้า
เดี๋ยวก็เริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มแห้งหมดละ
ครับเราจะเก็บเจื้อไว้เนาะ บวบอมบวบหวานนะครับ
หอม
บวบหอม
ที่สองนั่นน่ะ
ก่อนจะแนะนำมันจะสูตรใส่อีเห็นมั้ง
แต่หวาน ไอ้ยำมันยังของหลานเขาเราเล่นก้านบอกแป้
แต่อันนี่เป็น
โอ้ นี่เป็นบุญเฮาครับก็เริ่มหั่นเครื่องในละ
มันที่อยู่ที่ จ่าผันอะไร
นี่มัน
เป็นตับนะครับ
แขน หรือต่อ
สดๆเหมาะขนาด
เนี่ยก็เนี่ยบินมาเนี่ยงงเดี๋ยวเงา
คะน้า
อันนั้นแมงนอด
ซากันน้อยๆไปละวันนี้เนาะ สนักได้เหลือสลวด
นั่นนะเก็บใส่ตู้ไว้
เนาะ
เอาไว้ผู้จัดการมาปลูกจับพอดี ปลูกไปซื้อเลือดเอา
เนอะ
ปลูกไปซื้อนั่นมาเพิ่มเอา มันมัก
ผูกไปว่าผู มาว่ะ
พูดเตี๋ย
<laughs>
มาคือคำตอบเตี๋ย
นี่วางแผนจะเดินป่าแน่นอนไปป่าแน่นอนนะครับจะ
ไอ้ฮะ ปลา
มัน
กินกลาง
เขาต้อง
ได้
ป่าป่ะ
วางแผนไว้มันมาก็มาเลย
ให้เป็นมาบ้านไปจะแต่งงานใหม่
<laughs> หมอ
นะเจ้าเมีย
นี่บุญเฮากันนะครับ ซอยหอมแดงนะครับ หอมแดงตะไคร้ ตาหวานอย่างก็ ใบนั่นมันใส่แหละ ส้มแหละ
พระไผ่
ผักไผ่
เอาไผ่มาใส่ละ
ได้
ส้ม
ตะเสือว่าผักไผ่มาใส่นะครับซาจิ้น
ถ้าเป็นปูเป็นป่าได้กับ
อ๋อถ้าเป็นป่าใส่ได้นะหมอ นี่นะครับตาเสือเป็นปกหัวเก่า
มันเปื่อยกำเดียวนะ มันจะกำลิ้วนี่
เราโยกเหรอ
เป็นยังอ่ะโอ้คนนี้
เดี๋ยว จิ้มน้ำจิ้มก็พอเบาแก๊บ
เหรอ
ใส่อ่ะ
เมียกะอันเครื่องในกุ้มกับอันนี้กะไม่ใส่ซ่าอีกะตา
อุ้มปวดหัวอีกอ่ะ
วันนี้เลือดมามีนะครับเขาก็มาใส่ก็ได้นะครับ
ตอนบ้านเลยก็
ใส่น้ำเพี้ยวนะครับ
สายมันรุดกะ
สุดยอดเหมือนกัน
พอตีเก้าตีมันกะ
6 โมงบ่าย
แต่ นี่เป็นตะไคร้ซอยนะครับก่อนจะซอยต้องตุ๊บๆตะไคร้เห็นหน่อย
เอาไปโปรร้องเพลงโป้ ไป พอ สักอย่างรับลูกเดียว
เน้นๆก็คือมีสองอย่างนี้ครับ หอมแดงกับตะไคร้ซอย เปิ้ลกันขนาดนะครับใส่ซา นี่เป็นคะน้าเขาก็ลวกให้น้อยนะครับ
หอมแดงใส่เยอะหน่อยกับตัวหอมหม้อ
หอมแดงใส่เยอะหวานจวก
ออกอันใดโก
มาได้อะตัว6 บาทนี่เลย
นี่ก็เป็นต้นหอมผักชีนะครับ
มันเอาเจอข้าวมัดเจอร่อนเช่นหูมือนี่มัดไว้นั่น
โอ้ ซอยจะไข่แน่ๆเอ็นซอยนี่แน่ๆนี่ล่างจบเกษตรนะค่ะ <laughs> ลูกพ่อจบเกษตรมาซอยจะไข่แน่ๆอยู่
อี
ตอนนี้ เสือ
เอาแห่แก้วอ่ะ
เกา ปรุงแล้วครับเนอนี่อย่างนี้ตานี่น้ำเพี้ยน้ำดี
เอาแห่แก้ว
ก็อาจจะเฮินจะเซินพอปากมันอย่างมันได้ล่างปะ
น้ำเพี้ยกับบี ลงละ
เพี้ยกับดี
เออพี่กระป๋องไม่ไหน
เคี้ยว
มากินเอี้ย กินกับมึงแต่ว่าอย่างมันต้นลา
เดี๋ยวอีกคนเขาบอกตัวเพชร
คนมันเคยกินไม่กินมันกับงุกงิกอะ
บ่
เอ้
โสคนพ่อจะเสี่ยงโคได้แต่ว่าเนาะ
โดกาเจือน้อยกะ
ไอ้เสียงได้เสียงเล็กอ่ะ
มันมาเสี่ยงมันมาเต็มโคตรดิ
ยังลึง
ถ้าเป็นขวดแดงไปเหลือยังขวดพอดีอ่ะ
เออโคตรแดงเหลือโคตรอยู่
ตามด้วยน้ำพริกลาบนะครับ
ผงชูรส ลาบได้นะผงชูรสนะครับเนาะ
ผงชูรส ครับขาดมาได้
พอดีพอดีนะป๋า อย่าเกินนะป๋า
ประเภทลำมันล้ำนะเฮ้ย
ใส่นิดพอละ
นั่นน่ะ
มันประเภทล้ำ
พอเพชร
ห้ามเกินนะป๋า
นี่เอาพอดีเนาะ
พอดีพอดีเลย
รับรองกับเสือเกา
อ่ะปาก
กับไส้ลายมังกรอีกอย่าง
ล่างเลยด้วย
ใส่ไหน
โอ้ยก้นกะคนไก่ไม่ก้นไก่ไม่ก้นห้ามก้น
โกนไหมอย่าง
รอตักฟองอย่างเดียวฟองมาขึ้น
โอ้โหขนาดเนอะ เปิดหัวมาแล้วกันน้ำลายปุละ
เออเหมือนเนาะ ยังไม่กินล้มอะไร ไม่ไหนตู้
เฮ้ย กินน้อยก็เป็นอย่างอ่ะ
คนมันเคยกินมากินมันก็จะได้อ่ะมันเรื่องงูงิดดู
นั่นน่ะ
ปวดขาเนาะ
เออ มันยืนวันขมา
โอ้เสิร์ฟไปกินซะแล้วเนอะ
จี้จุ่มเลยเนอะ
หงอนมันก้อนหมอหงอนมันเป็น
เดี๋ยวก็ซอยแต่
เลอะ
จอเป็นจอให้ว่าเขา
ไม่หยัง
หงอนไก่ได้นะ
มาเสิร์ชจะเสิร์ช มักหัว
เนาะ
ใจจะได้กินเนาะ
กับข้าวอุ่นๆเนอะ
ฮะ
อุ่นเข้าบ่
ใจไม่กินมั้
ฮะ
อุ่นเข้า
<laughs> ไปจ้าไปกินหัวไก่มาแล้วอ่ะ
หลังตั้ง อุ่นเขากับมั้ง
นี่
แต่อุ่นคนเดียวแป๊บเดียว
อุ่นเข้าแหมหม้อ
เดี๋ยวนี้คือฮาดากาเข้าในนั่น
โยม เอาอุ่นเอาอุ่นเอาอุ่น
อุ่นอุ่นนะเหนียวนี่ค่ะนะคะ
มีข้างในใส่เนาะ
เสร็จ
ใส่เลยตา เอาไว้ครับป้า
เดี๋ยวจิ้มมาสักอันนะ
ป้าผมจะกินดิบ
มากินดิ
หลับไปคั่วเหรอ
<laughs> อ๋อกลัวไปคั่วอย่างนี้
คุณว่าไปกินลาบนี่ตรงนี้ว่าลาบไปคั่ว
<laughs>
เดี๋ยวซอยนั้นจีจุ่ม
เออได้ไปเลย
มันต้องเปิด
ครับ โอ้
นี่ถูกไว้หลับเหมาะเลยนี่
มีเลือด อืม มีเลือดก็เป็นหยังเนาะ
วันนี้น้าน้อง
อย่างมันพวก
น้าน้องกับข้างงัวเหมือนกันนะวันนี้นะ
วันพวกแต่เสือจะเอาเลือดไปเอาเลือดมาเจ้า
อืม
พอดีผู้จัดการมา
ลาบเหนียวเนาะ
ดับเหนียวเลยใส่ตู้ไว้
อืม ใส่เลือดก็เครื่องในให้หน่อยเอากะ
เอาสุดแน่นอน
จีนมีแล้วนี่
ซื้อจีนซื้อเครื่องในสักกิโล
ในกิโลพอดีอะ
โอ้ กินอย่างสำราญเขาออกไป
อืม อืม
เขาป่าละ
อืม
เขาป่าละแล้วสมบัติสมบัติเนอะ
บุญ เนี่ยผมเรียกว่า
อ๋อจิ้มเถอะเหนียว
เบิร์ไปเหนียวนี่นี่ฮะนะ
เหนียวไก่
เหนียวมาเหนียว
ทีมงานนี่จมอย่างกันนี่
ลองพอกะ
โอ้นี่มันนี่
ผมเรียกว่า
กินข้าวกันทั้งวันนี่เถียงกันทั้งวันนะครับมาเถียงกับ
นี่จะได้นี่
เอาลองจิ้มมาลอง
มีรสชาติ
มีเหรอนี่บุญพริกบุญ
เอามาก่อน จิ้มกัน จิ้มก่อนจิ้ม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 
จะจิ้มเลยกับต้อนวะเนี่ย
อ่ะไอ้
เอาละ
อันยังตัดกับตับอุ้ยเคี้ยวแบบนี้กะ
เจ้ากับแมว
อืม
จอดเกี่ยวแมว
อันไหนบอกขมก็ถ้าบอกขมน้ำพริกจุใส่เห็มกำ
อืม ยิ้มไม่อยู่
แล้วก็ฆ่าเจื้อให้สักกองสักบง
เนี่ยมอเนี่ย
นักเรียนเนาะ ไปจีเนาะ
ดังไอ้ บอกมาดังเกลือ
จับอ่ะ
ฮะ แต่
หน่อย
เกลือหน่อยเออโอเคครับเติมเกลือหน่อย อีกอะ
แต่รสชาติจะได้
เรื่องกัน
จิ้มจิ้มหลายๆอ่ะ
จิ้มหลายๆคนเดี๋ยวบางคน
มันถึงก็มากขมมากเค็ม
อัน ปากจางมาก็ <laughs> จาง
เดี๋ยวกัน แต่ขมนี่ขมแล้ว
แต่โอ้
เดี๋ยวกัน มันจางอย่างเดียวก็ มันนี่กันน้อยกัน
อืม
เดี๋ยวเจ้าต้องรับจิ้มก่อนโอ้ไปเอาอ่ะ
<laughs> เออก่อนอ่ะเอาก่อน
ก่อนจิ้มก่อนก่อนจิ้มเลย
อืม
ผมปรุงหมดแล้วละ นี่ไงนี่ไง
มา
อืม
เดี๋ยวทานใส่แล้วนี่พอแล้ว
อุดกำยังไงเห็น
เดี๋ยวจะซอยกับอุ่นแล้วเนาะ
อืม
เอาหางแล้วเผาทานได้ยัง
อาจจะได้นะ
ผมพริกอย่างได้มะ
เออ
จากเกลืออยู่
ได้
อ๋อ
เออใส่เลยครับตา ต้องเอาจับพริกจับเกลือพุ่นนะมันล้ำเนาะ
แต่ว่าเขาจังไปหน่อยกะ
ครับจางไว้ก่อนเนาะ
เผื่อมันเค็ม เค็มมันแก้ยาก
แต่
อย่างบนพอจิ้นว่าเดี๋ยวมาโต
ทอดหมูมาคืนแล้วเนี่ยบอย
เปิ้นว่าพิษอันใดแก้นั่นอีกนะ
ใช่ มันมักมัน
เกมมันยังไดน่ะ
นั่นบุญกับมักกำกูไง
จะได้มากคำเจอดู
หมูแล้วไปจิ้มแล้วน้องเอ๋ย
มันกืดพอ
ขาดไปได้จะได้ซาจิ้นนี่
บุญเอาซอสเอาน้ำใส่แล้วนะ
ฮะ ที่ว่าจะทอด
มันกืดพอนะ
จิ้นมันใหม่เลยเอามาซ่าเห็นหลอบนะครับซ่าก็เอามาจุ
มาได้นะ
กืดพอ
เหมาะขนาดดู
มักแล้วนะเนี่ย
เอาไปแก่น้ำให้มันเนาะแก่น้ำ
ดูแฟนคลับเขาอยู่
กินหมูกะ
แม่มาครับ
ต่างประเทศนะครับเนาะ
ปลาได้เลย มันเหลือได้อีกอ่ะ
มักไว้กะ ที่จิ้นที่มันผมซอยมานะ
เออ บุญเลยจะเอาถอดกันมานั่นกะ ปัดได้อย่างกินเห็นลูกก็เหมียวเลยเอาเก็บเข้าใส่ตู้ไว้แหอีกอ่ะ
เอาเหมาะขนาด
เมาละ
เสียมันแข็งก็เอามา
จิ้ม
เอาปูจิ้มเหรอ
จุ่มน้ำให้มันได้
อ๋อ
เดี๋ยวน้องปูเชียงรายจิ้มมาก่อน
แล้วเธอทำเอาเกลือเข้าใส่ นักแฮะ
มันจิ้มมันกันนี่มันเลยเมา
ส่งของสำรวยมันต้องมาเดียวนี่สักเขาเนี่ย ของสำรวยอย่างนี้ทำเดียวของสำรวย
ไปตักเพื่อนไปตักเพื่อน เออ
หอมเลยนะยาจีนยาเนี่ยนะหอมเลย กินแล้วถ้าอย่าฮอดแกฮอดฟุ้งก็พอ
เอากับเครื่องไหนเหรอ
ไอ้บัวปาดตับผมเกรงใจใครอ่ะ
บึ้ต้องคึกคักแน่
ก้อนหลูอยู่ตั้งหลุมมันเมียมันขึ้นตั้งบน
ฮะ
ฮะบึ้คึกคักแน่กินตัวอันใจนะ
แถวไว้
นี่ของขาวคาดเชือกก่อน
เออถูกต้องนะครับ
กินจะนุ่ม มักไงมักกว่านี่นะ
นี่ก็บะเขือนะกับต้นหอม
ถึงขมถึงหวาน
เนาะ
ผ่านครับ
โอ้ครับรสจีนมันใหม่เนาะ
เกลือจับอ่ะ
เรื่องขอสักกำเถอะครับคุณป้าแล้วครับ
ก่อน ไทยนะ
เออคุณป้าผมสู้อ่ะวันนี้ กินยาฆ่าเชื้อแล้วแต่ว่า
ป้อนป้อนเลย
อ่ะฆ่าเชื้อให้ก่อนเนาะ
ขมหวาน
ได้
เอาให้แจ๊อันเกยเนี่ยบุญ
ที่หาไอ้บุญตักป้ากับ
ปลอดภัยไหมปลอดมันเหือก่อนลูกไอ้
เอาใส่แจ๊
เครื่องใน
กรีดให้มันแบบนั่นดิ
ปลาเป็นชิ้นชิ้น
นี่ครับ
เอาล่างหน้าผมบอก
เสียดายเนาะแฟนคลับอยู่
เอาเลย
ไกลๆนะครับอยากให้มากิน
ปลาเป็นชิ้นชิ้นเลย
ล่างเอาเลือดออกอย่างออกดิ
ด้วยแต่
ไปยังไปยัง
มันอย่างเออเนี่ยเอาแจ๊อันเก่านี่เขาใส่งับอีมันจะมาได้หด
ปลาไข่กอนมันใหญ่
มันใหญ่ได้ไหม
ใหญ่
ขมหวานแต่
ไม่ถึงคม
ตับก็หวานเปรี้ยวก็ขม มันสดดีนะครับสุดยอด ผ่านครับ โอ้นี่เขาได้หนังมาแล้วนะครับหนังวัว
ทำไม
แฟนคลับก็คอยติดตามนะครับเขาจะหลามบอลให้กินให้ดูนะครับ นะครับถามหาเมื่อละเสาะหาซื้อหนังมันมีนะครับ เห็นนะครับวันนี้สุด จิจุ่มครับ
จะตั้งอันหนึ่ง
จิอย่างไงปล่อยน้อยตกเปื้อหมูน้อยตกเปื้อ
คนนอนจมเปื้อ
ครับอันซาจินมาฝากแฟนคลับแห่งแล้วนะครับอาจจะมันหน่อยช่วงนี้แต่เขาติดตามเขาจะออกล่าแน่นอนนะครับ
กินแล้วพ่อ
ดังหันเลย
พ่อกล้าพ่อ
เห็นนะครับวันนี้ขอบคุณตาเสิร์ชเนอะครับเนอะ
โอ้
ครับคุณป้าปู่เชียงรายครับ ปูน้ำพริกเขา นั่นแหละเจ้าเสียเอี่ยมเจ้าได้ล่าเลยมาอยู่นี่นะ
บุญน้ำพริกหอมหนัง
<laughs> เดี๋ยวก็ยากจริงเดี๋ยวกับน้ำพริก
บุญน้ำพริกมันจังหอมหนังครับนะ
ครับผม
มันจังทุกอย่างเลย
ไปคอยติดตามนะครับเขาไปเอวล่ากัน
ชอบจีนที่หนังอ่ะ
อันนี้จีนจิตหนังจันหม้อนะ
ไปใส่
ปาดออกเตอร์
จะมอย
แช่เอาแห่แจ๊ะ
แกะเอา
แหนง
เอาแห่
เตอร์แกะเอา
ข้างขาวนะ
จีนนะ
เตอร์ไอ้
ครับ
มา
เสียดายมัน
แจ๊ะเอาแห่
โอเคนะ
เสียดายของ
จะได้มันนะ
ครับเดี๋ยวปากันคลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวเอาไปไหม้ให้หมด
ฝากบอกแฟนคลับแหมกราฟนะครับเรื่องเสื้อนะครับใครโอนตังมาแล้วก็โอนส่งสลิปมือตัวนะครับได้ทุกคนจ้าน้อยนะครับ
แจ๊ะเอาแห่ได้ แล้วเขาก็กรีดไปแล้วมัน
ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ไหม้ขนมันเตะเนี่ย